คำชะโนด ใครได้ยินชื่อนี้แล้วคงนึกถึงพญานาคขึ้นมาทันทีใช่ไหมล่ะครับ ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของที่นี่เลยทีเดียว บางคนจะนึกถึงโชคลาภร่ำรวยทำมาค้าขึ้น สำหรับคอหวยตัวจริงคงจะนึกถึงเลขจากปฏิทินคำชะโนดใช่ไหมล่ะครับ เพราะเขาให้เลขเด่นสองตัว สถิติดี ใครได้อย่าลืมจดไว้เป็นแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มาดูสถิติงวดที่ผ่านผ่านมากันเลยครับ ให้จับเฉพาะเลขเด่นบนและล่างนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสิบหก ให้เด่น สี่สอง ผลออกบน สี่สี่หก ล่าง สี่สี่ ผลคือ สี่ เข้าทั้งบนล่างนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสิบหก ให้เด่น สี่หก ผลออกบน เก้าห้าหนึ่ง ล่าง หกสาม ผลคือ หก เข้าเลขกลางนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสิบหก ให้เด่น ห้าเจ็ด ผลออกบน เก้าเก้าศูนย์ ล่าง หนึ่งสี่ ผลคืองวดนี้ผิดไม่เข้าเลยครับ ส่วนงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสิบหก ให้เด่น หกหนึ่ง มาลุ้นผลกันนะครับ ว่าจะมาตามนัดไหม หากเลขสวย เลขโดนใจชอบเลขสองตัว ก็นำไปประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อ ดูว่าตรงกับที่อยากซื้อหรือเปล่า เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หากถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ